น้องเขาก็บอกว่าเออรู้สึกดีด้วยอะไรเงี้ยค่ะอยากจะขอจีบแต่ว่าอายุมันก็ห่างกันค่อนข้างจะเยอะตอนนั้นก็บอกประมาณ
ค่ะ เยอะขนาดไหน
เก้าถึงสิบ ปีอะตัวหนูเองค่ะอายุเยอะกว่าตอนนั้นนะเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรอายุไม่ใช่ปัญหามันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงเดือนสิบเอ็ดอยู่ดีน้องเขาก็หายไปหายแบบหายไปแบบหายไปเลยอะค่ะ
Club Friday
ร้อยแปดคำถามหัวใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
จ้ะ
ร้อยแปดคำถามหัวใจค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
คือหนูอะรู้จักกับน้องคนนี้ค่ะตอนที่เขามาฝึกงานที่ทำงานค่ะแต่ว่าตอนนั้นอะก็คือไม่ได้คิดอะไรนะคะมันก็เป็นรูทีนของทางหน่วยงานนะคะว่าจะมีเด็กมาฝึกงานเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนั้นนะคะก็คือไม่ได้มีอะไรแต่ว่าน้องเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะเก่งและอัธยาศัยดีอะค่ะแล้วพอดีว่าจะเปิดเหมือนจะเปิดกิจการส่วนตัวค่ะก็เลยชวนน้องเขาไว้ตอนที่น้องเขาฝึกงานอยู่เออถ้าสนใจแล้วจบไปแล้วยังไม่มีงานทำอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะชวนมาอยู่ที่ร้านพอน้องเขาก็จบไปใช่ไหมคะก็ไม่ได้อะไรระหว่างที่เขาจบไปอ่ะที่ทำงานก็จะมีการแบบเหมือนออกหน่วยนอกพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปเจอน้องเขาทีตอนที่เขาน้องเขาจบแล้วระหว่างรอสอบน้องเขาก็บอกเออช่วงนี้เขาไม่ค่อยได้ทำงานเกี่ยวกับสาขาค่ะเพราะว่าเป็นช่วงว่างก็เลยบอกว่าเอ้ยลองกลับมาตามไหมมามาเหมือนมาทบทวนความรู้เดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าถึงเวลาสอบเสร็จแล้วอยากจะไปทำงานด้วยกันก็ชวนไปอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เริ่มมีการคุยกันนอกรอบอะค่ะหมายถึงว่าเริ่มมีการโทรคุยกันมีการเป็นห่วงเป็นใยเขาเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าเราไปเจอกันข้างนอกบ้างมีการมาส่งบ้านเขาอะค่ะกับบ้านหนูอะค่ะอยู่ห่างกันประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
หกเจ็ดสิบ กิโลเขาต้องข้ามประมาณสองจังหวัด
ค่ะ
อ่าแต่แล้วเขาก็ไม่มีรถอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็มาใช่ไหมคะมาส่งส่งแล้วก็นั่งแท็กซี่กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นจนวันนึงน้องเขาก็บอกว่าเออรู้สึกดีด้วยอะไรเงี้ยค่ะอยากจะขอจีบแต่ว่าอายุมันก็ห่างกันค่อนข้างจะเยอะตอนนั้นก็บอกประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ เยอะขนาดไหน
เก้าถึงสิบ ปีอะตัวหนูเองค่ะอายุเยอะกว่าตอนนั้นนะเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรอายุไม่ใช่ปัญหาก็เลยเริ่มคุยกันมาเรื่อยๆอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะมันก็จะประมาณปีที่แล้วช่วงที่เริ่มคุยจริงจังค่ะจะเป็นช่วงเดือนเจ็ดเดือนแปดแล้วมันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงเดือนสิบเอ็ดอยู่ดีน้องเขาก็หายไปหายแบบหายไปแบบหายไปเลยเขาก็บอกว่าเขาไม่มีอะไรเขาอ่านหนังสือสอบเขาเครียดแล้วก็เลยบอกว่าโอ้โหเครียดเราหายไปทั้งอาทิตย์เลยล่ะอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนั้นก็พยายามเข้าใจว่าเขาเครียดแล้วก็ไม่ไม่ค่อยไปกวนเขาสองสามวันก็ทักไปทีถามว่าเป็นยังไงบ้างพอเขาสอบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เลยเริ่มมาคุยจริงจังแล้วว่าเอ๊ะตกลงยังไงเขาก็บอกว่าขอคุยไปก่อนอย่างนี้เรื่อยๆได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนเราเราก็รู้สึกว่าอยากจะคือเหมือนกับถ้าไม่ขึ้นมันก็ควรจะลงอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ <chuckles>
เขาก็เลยว่าถ้าจะเอาคำตอบแบบนี้เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยผมไม่คิดจะพัฒนาขึ้นเพราะว่าด้วยอายุที่มันห่างกันเป็นคนไปงอเขาเองว่าถ้าอย่างนั้นเราคุยกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ได้
อืม
แล้วก็สรุปน้องเขาก็เลยมาทำงานอยู่ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
แล้วมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ขึ้นไม่มีสถานะแต่ว่าการปฏิบัติอะไรค่อนข้างจะ
อืม
เกินเลยไหมคะ
อาจจะไม่ได้ถึงขั้นนั้นแต่ว่ามันก็มี
ค่ะ
อือๆ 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 ๆ
สัมผัส skinship บ้างประมาณ
ค่
ค่ะ
นึงอะค่ะ
ะ ๆ ๆ
อ่า
หนูอยากมีคำถามอะไรอยากถามพี่อ้อยพี่ฉอดคะ
หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะเอายังไงกับชีวิตดีอะค่ะคือก็รู้ว่าอันเนี้ยมันไม่มีอนาคตแน่ๆค่ะพี่แต่ว่าจะตัดหักดิบไปตอนนี้มันก็ต้องทำงานต้องเจอกันทุกวันแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะใจแข็งพอ
เดี๋ยวนี้มีคนอายุห่างกันกว่านี้ตั้งเยอะที่เขารักกันก็มีเยอะแยะไป เราได้เดินมาถึงยุคหนึ่งที่มันความสัมพันธ์มันไม่มี
เงื่อนไขใดๆหรอกถ้ารัก
อะไรแล้วแหละเนาะ
ถ้ารักถ้ารัก
ในที่สุดแล้วอะทุกวันนี้เราเห็นหญิงกับหญิงชายกับชายแก่อ่อนกันต่างชาติศาสนาอุ้ยความแตกต่างสารพัดเลยเนาะแต่สิ่งที่เขามีเหมือนกันคือเขารักกันพอบอกอายุห่างกันเก้าปีพี่ไม่รู้ว่ามันอยู่ในจังหวะไหนแต่ว่ามันอาจจะอยู่ในจังหวะเวลาที่เขาอาจจะกำลังแสวงหา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรหลายอย่างในชีวิตรวมทั้งเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยก็ได้
อืม
แล้วคนที่อยู่ในวัยแสวงหาแบบนี้มันก็เป็นไปได้ค่ะที่แบบเออเจอแล้วเออชอบลองคุยดูเออแล้วเดี๋ยวก็เจอเพราะเขายังแสวงหาไงชื่อก็บอกแสวงหาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่อายุแบบเราอาจจะอยู่ในช่วงที่เราอยากจะแบบจริงจังแล้วแหละ
พอสองคนมองเป้าหมายต่างกันปั๊บ เวลาที่เดินไปด้วยกันมันจะเห็นภาพชัด เราเริ่มจะแบบ เอ้ย ถ้าไม่ ไม่ความสัมพันธ์ไม่ขึ้นก็ต้องลงแล้วนะเธอ แต่ของเขาแบบ พี่ขอคุยแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนไม่ได้หรือ พี่เลยไม่รู้ว่าใครใจร้อน หรือใครใจเย็นไป หรือใครใจร้อนไป ซึ่งถ้าเกิดบังเอิญว่าหนู
หรือใครไม่มีใจ
ใช่ หรือถ้าเกิดว่าหนูรู้สึกว่าก็คุยกันอีกสักพักก็ได้พี่ แต่หนูก็ต้องมีการตั้งกติกาว่าคุยคือคุย คบคือคบ ไม่ใช่คุยและทำเหมือนคบ ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นว่าเขากำลังเอาความรู้สึกเราไปเล่น
เว้นแปลว่าความสัมพันธ์จากนี้ก็คงต้องมีสติเยอะแหละหนูอยากจะลองแบบยังเป็นแบบนี้ไปก่อนก็ได้อะค่ะ
ค่ะ
แต่ก็มีสติไว้หน่อยแล้วกันยั้งตัวเองไว้หน่อย
ไหวไหมล่ะ ยั้งเนี่ย ตอนยั้งเนี่ยค่ะ
อืม
น่าจะยากนิดนึงค่ะตอน
<chuckles>
<chuckles>
นี้เขาก็เลยชวนไปเที่ยวค้างคืนเนี่ยค่ะ
ใจหนู
มัน
นั่น
ว่าไปแล้ว
อาจจะ
นั่นแหละนั่นแหละ
อ่าใช่
คือมันแอบมีความอันตรายนิดหน่อยค่ะตรงที่ว่าคือพี่เข้าใจนะเว้ยความสัมพันธ์ของคนยุคนี้สมัยนี้เนี่ยมันไม่เหมือนยุคพวกพี่หรอกเพราะฉะนั้นการที่เราจะมีความสัมพันธ์อะไรกับใครใดๆนั้นมันก็เป็นเรื่องของตัวเราร่างกายเราอะไรอย่างเงี้ยแต่เพียงแต่ว่าพี่แอบกลัวนิดเดียวว่าถ้าเกิดสมมุติว่าในขณะที่เขายังคิดแค่นี้แล้วเราแบบไปไกลกว่าคนคิดไกลกว่ามันเจ็บกว่าอยู่แล้วไงพอคนที่มันไม่ได้รักกันด้วยใจจริงๆก่อนแล้วมันไปมีความสัมพันธ์เนี่ยมันจะนำมาสู่ปัญหาอื่นๆได้อีกเยอะอะค่ะ
ค่ะ <chuckles> อืม
อันนี้ก็เลยอยากแบบเรียกสติไม่ได้เป็นคนโบราณถึงขนาดว่าแบบไม่ได้นะเธอต้องแต่งงานก่อนนะถึงจะ
อืม ไปได้อืม
อะไรเงี้ยพี่ไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นเนาะแต่พี่แค่เห็นมาเยอะว่าคนที่มันเป็นรักกันอะต่อไปข้างหน้ายังไม่รู้เลยว่าจะยังไง
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเริ่มต้นจากแบบผมก็ยังแบบแค่นี้นะแต่ความเห็นแก่ตัวมันมีมากอะจนอยากได้มากกว่านั้นเนี่ย
ค่ะ
อันเนี้ยเราจะลำบากเพราะเราเราเอาใจเล่นไง
ก็ไม่ได้บอกให้มองโลกในแง่ร้าย แต่โลกแห่งความเป็นจริงมีอะไรที่ใจร้ายกว่าเราคิดตั้งเยอะ
งั้นหนูจะดึงสติตัวเองยังไงดีอะคะ
ค่ะ คือ
ตอนนี้หนูไปแล้วอะค่ะพี่
คือ คือไปแล้วมันก็ต้องหยุดให้ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ หนูจะชอบเขาพี่ก็ไม่ว่า พี่ พี่ว่าการที่เราจะชอบใครสักคนไม่ใช่เรื่องผิด แต่ที่พี่รู้สึกว่าเราจำเป็นต้องดึงสติคือ เฮ้ย เด็กมันจะเล่นกับเราจริงๆหรอ ไม่รู้นะ พี่เป็นพี่พี่จะพูดกับตัวเองแบบนี้เลย เก้าปีเนี่ย วันหนึ่งเธอเจอคนใสกว่าฉัน วันหนึ่งเธอเจอคนอายุเท่ากัน ความหวือหวา ความตื่นเต้นมันจะมากกว่าฉันหรือเปล่า อย่างน้อยมันได้ ได้คุมสติตัวเองไว้คร่าวๆว่า อย่าเพิ่งคิดไกล อย่าเพิ่งคิดไกล
บังเอิญมันไม่มีสติขายอะลูก
อืม ใช่ จะซื้อให้ใช่ไหมคะพี่ฉอดจะซื้อให้
เออไม่งั้นพี่ซื้อไม่พี่ซื้อแจกเลยแหละนึกออกปะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันเลยอยู่ที่หนูแหละพี่จะทำได้แค่บอกแต่คนทำมันคือหนู
อืม พี่ว่ากลัวไว้ก่อนก็เป็นเรื่องดีนะ มีคนชอบถามว่าทำยังไงดีคะ หนูไม่กล้าเปิดใจกับใครอีกเลย ก็ดีแล้ว ถ้าหนูใจกล้าเปิดใจกับใครง่ายไป อันนั้นแหละน่ากลัว
จริงเหรอแบบไปต่างจังหวัดกันสองคนเนี่ยนะ
ค่ะ
จะดีเหรอแล้วเราไม่ได้เป็นอะไรกันนี่อย่างเงี้ยลองพูดให้เขาฟังบ้างดูซิเขาจะตอบมาว่าอะไร
มันเป็นการหย่อนถามอะ เหมือนหย่อนถาม เฮ้ย ใช่แฟนกันเหรอ ถ้า ถ้าแฟนเดี๋ยวฉันไป
เออ
แต่ที่ไม่ใช่แฟนก็ไม่รู้จะไปทำไม
อืม
บางทีเราอาจจะต้องมีชั้นเชิงหรือมีฟอร์มบ้างเนาะ
อืม
อันเนี้ยพี่ไม่ได้บอกว่าหนูชอบเขามากๆไม่ได้เนอะก็มันชอบไปแล้วอะอย่างที่หนูบอกอะใจมันชอบไปแล้วแต่ถ้าเราบอกว่าก็ชอบไปแล้วหรือบางคนใช้คำว่าความรักเป็นคำตอบสุดท้ายก็รักอะค่ะแล้วแบบยอมทุกอย่างเลยอันนั้นค่ะชีวิตจะเป็นความรักที่หายนะในที่สุดถ้าวันหนึ่งเขาอยากจะทำอะไรที่แบบเหมือนแฟนแต่ไม่ใช่แฟนอะก็บอกเขาไปว่าก็ยังไม่ใช่เป็นแฟน
ค่ะ ค่ะ อืม ขอให้เบรกอยู่ <chuckles> นะ
<chuckles>
หนูลองค่อยๆค่ะ ค่อยๆเข้าใจ เวลาเราชอบแล้วอะ มันก็นะ อะไรมันก็น่าจะได้ไปหมด แต่อันนี้ให้ยากไว้ก่อนก็ดี
หนูหนูหนูอายุเท่าไหร่แล้วนะคะลูก
จะจะสี่สิบแล้วค่ะ
อ๋อโอเคสติต้องมาแล้วลูกถ้าอายุปูนนี้ละถ้าหนูอายุแบบสิบเก้ายี่สิบอะไรพี่จะโอเค
ค่ะ
แต่จะสี่สิบเนี่ยต้องมีสติเยอะๆแล้วแหละ
ที่สำคัญพลาดตอนนี้แผลหายช้า เพราะเรามาถึงวัยที่แผลจะหายช้าแล้ว จะหายช้าลงเรื่อยๆ ทั้งแผลกายและแผลใจค่ะ
มันมันก็มีเป็นวิธีคิดแหละค่ะว่าบางคนบอกว่าโอ้อายุอยู่มันจนอายุขนาดนี้แล้วเราไม่ควรเว้ยที่จะมาต้องแบบ
ค่ะ ค่ะ
มาแบบพลาดตกม้าด้วยด้วยง่ายๆแบบนี้เสียรู้เด็กแต่บางคนก็บอกว่าก็ฉันอายุสี่สิบแล้วแหละฉันก็อยากจะแบบไปให้มันสุดเลยอ่ะมันก็เป็นวิธีคิดถามว่าใครถูกใครผิดไหมไม่มีถูกไม่มีผิดอย่างที่พี่บอกแหละมันก็เป็นตัวของเราแต่เพียงแต่ว่าเราทำใจได้ใช่ไหมกับใดๆก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้
มาเสียรู้เด็ก อืมอืม ค่ะ อืม
ถ้าทำใจได้ก็โอเค
ค่ะ นะคะ ส่งความคืบหน้ามาด้วยนะคะ ดูเหมือนไม่ค่อยอยากรู้เลย
<chuckles> พี่อ้อยไม่ค่อยอยากรู้เรื่องน้องเลยโอเคนะคะขอบคุณลูกสวัสดีค่
ได้ ขอบคุณ
สวัสดี
ะ
มากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
ร้อยแปดคำถามหัวใจ